เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการข่าวสวนธรรม จากมูลนิธิธรรมะร่วมใจ วัดป่าสวนธรรมร่วมใจ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรค่ะ สำหรับข่าวสวนธรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอเสนอภาพกิจกรรมการลงแขก ถอนกล้า ดำนา ณ ที่นามูลนิธิธรรมะร่วมใจ วัดป่าสวนธรรมร่วมใจเมื่อวันที่ ห้าถึงแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวนาคุณธรรม ในเครือข่าย ข้าวคุณค่า ชาวนาคุณธรรม บรรดาญาติธรรมชุมชน วัดป่าสวนธรรมร่วมใจ และญาติธรรมต่างๆ ที่มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทางมูลนิธิของเรา และเครือข่ายข้าวคุณธรรม ได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง ทุกๆปีในฤดูการทำนา และเป็นการทำนาในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ทุกขั้นตอน โดยผลผลิตข้าวที่ได้มาเราจะนำไปบริโภคภายในวัดและชุมชน เก็บเป็นพันธุ์ข้าวในโครงการข้าวคุณธรรม และนอกจากนั้นเรายังได้ทูลเกล้าขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทำบุญในกิจกรรมต่างๆ เช่น การบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับข้าวที่เรานำมาปลูกในครั้งนี้มีสี่พันธุ์ด้วยกัน คือ ข้าวเวสสันตระ ข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และข้าวมะลิทนน้ำท่วมฉับพลัน ในกิจกรรมจะมีการถอนกล้า การดำนา การหว่านข้าว ไถ สูบน้ำเข้านา และการหว่านปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยที่เราใช้ก็คือ ปุ๋ยตรางอกงาม และดอกลำดวน ซึ่งผลิตจากราชธานีอโศกของเรานั่นเองค่ะ ในปีนี้ทางเราได้เพิ่มพื้นที่ในการปลูกลงมาปลูกที่ดินผืนใหญ่ ซึ่งเป็นแปลงใหญ่ เพราะมีพื้นที่ประมาณเกือบ สิบสอง ไร่ ซึ่งในนาแปลงนี้สามารถทำนาได้ทั้งการปักดำและการหว่านในแปลงเดียวกัน ในการลงแขกในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากชาวนาคุณธรรมและญาติธรรม โดยใช้เวลาในการลงแขกประมาณ สี่ วันด้วยกัน แต่ก็ยังมีนาอีกหลายแปลงค่ะ ที่เราต้องทำต่อในฤดูกาลทำนาปีนี้ค่ะ ข่าวที่สองค่ะ ขอฝากข่าวสุดท้ายนี้ไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากได้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนและเข้าพรรษา ด้วยพื้นที่วัดป่าสวนธรรมส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่า จึงมีเห็ดเกิดขึ้นพอสมควรตามธรรมชาติภายในวัด เช่น เห็ดปวก เห็ดไค เห็ดผึ้ง เห็ดละโงก เห็ดก่อดอกสีแดง สีขาว เห็ดดอกคำ เห็ดมันปู เป็นต้น หากญาติธรรมชาวอโศกท่านใดที่เดินทางผ่านมา หรือแวะมาเยี่ยมเรา ก็ถือโอกาสขอเชิญมาเก็บเห็ด และร่วมรับประทานอาหารจากเห็ดที่เราเก็บได้ภายในวัดด้วยนะคะ ขอจบการรายงานข่าวสวนธรรมเพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ